Nothing Phone นะครับ ตอนนี้ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศไทยนะครับ ก็แน่นอนว่าเมื่อกี้คุณได้เห็นภาพบรรยากาศไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพาคุณไปสัมผัสกันนะครับ ว่ามือถือรุ่นนี้มันดีแค่ไหนกับการ Hand on สั้นๆ ในคลิปนี้ครับ ท้าความกันก่อนนะครับสำหรับ Nothing นะครับก็เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าเกิดใหม่นะครับโดยเขาเป่ยนั่นเอง แน่นอนครับว่าสิ่งแรกที่เขาทำก็คือหูฟังนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง มีหูฟังที่เรียกว่าดีไซน์ค่อนข้างดี แล้วก็มีรสนิยมค่อนข้างสูงอย่างที่คุณได้เห็นอยู่ตามภาพ insert ตอนนี้นะฮะ และแน่นอนว่า Nothing Phone นะครับผมก็ได้ทำ status เล่าไปใน bigglive บอกนะครับที่ facebook dot com slash bigglive บอกไว้แล้วนะครับ แน่นอนว่าตอนที่เล่านั้นและตอนที่เห็นยังไม่ได้จับตัวจริงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แต่ว่ารุ่นที่คุ้มค่าสุดก็คือตรงกลางนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก และก็ตัวท็อปแบบบ้าคลั่งเลยนะครับแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ครับ ซึ่งจะมีราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาท แน่นอนครับว่าหลายคนก็จะบอกว่า เฮ้ย มือถือระดับสเปคเป็น mid range แน่นอน มันเป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus รองรับระบบ Wireless Charge ชาร์จไฟกำลังสูงอยู่ประมาณนึง สามสิบ วัตต์ แล้วก็แน่นอนมีกล้องนะครับ สอง ตัวด้านหลัง Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ในตัวหลัก และก็ Samsung จี เอ็น วัน นะครับเฮ้ยสเปคดูคุ้นๆเหมือนกับใช้กับมือถือยี่ห้อหนึ่งมาแล้วนะฮะ แต่ว่าด้วยความว่ากับ ยู ไอ ที่เป็นแบบ Pure Android เราก็มีการปรับแต่งนิดๆหน่อยๆ พร้อมกับเรื่องของการใส่ texture ด้านหลังลงไปที่เป็นไฟ และก็แน่นอนครับว่าไฟต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเล่นตามเสียง และก็ริงโทนต่างๆได้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ โอ้โห โอว้าวกันเลยทีเดียวในตอนที่เห็นจากภาพนะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนั้นยังไม่ได้จับ body จริง และแน่นอนครับว่าในวันที่คุณได้เห็นเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้นะฮะ ก็ผมได้ไปสัมผัสกับ Nothing Phone วัน มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พูดเลยนะครับว่ากรอบตัวเครื่องมันมี material ที่ค่อนข้างดีนะครับ มีความละมุน แม้ว่าจะเป็น อลูมิเนียมแบบรีไซเคิลแล้วก็ตามก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่ให้มาก็ยังคงเป็น Android ปกติ แล้วก็เน้นความลื่นไหลมากกว่าที่จะเน้นสเปคที่แรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่างว่าครับ Nothing Phone ไม่ใช่มือถือเพื่อคนบ้าสเปค แต่เป็น Nothing Phone เพื่อคนที่อยากได้ความแตกต่างมากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะครับ Nothing Phone ก็ เปิดจองกันเรียบร้อยนะครับ เมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมา ก็สามารถที่จะไปจับจองกันได้ทาง Dot Light นะครับ ทาง Lazada แล้วก็ Carnival นะครับ แน่นอนมันมี สอง สีให้เลือก และสีดำนั้นจะมีแค่เฉพาะตัวท็อปสุดนะครับ แรม สิบสอง รอม สองห้าหก เท่านั้นนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับในเรื่องของการใช้งานจริงๆกับมือถือรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมนะครับว่าทางช่อง Bigglive จะได้มารีวิวหรือไม่และเป็นเครื่องยืมหรือเครื่องซื้อมา ก็ต้องรอติดตามชมกันในโอกาสถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปแบบพาไปสัมผัสกันสั้นๆเท่านี้ก่อน เดี๋ยวรีวิวมาค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งในโอกาสถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook dot com slash bigglive ครับ